สวัสดีครับ JT Farm ฟาร์มนกกระจอกเทศจังหวัดสุรินทร์ครับผม วันนี้เรามาอัปเดตอ่านกกระจอกเทศของเรานะครับผมที่ฟาร์มเราจะเลี้ยงนกกระจอกเทศมีอ่าทั้งหมดสองสายพันธุ์นะครับผมตอนนี้ที่ฟาร์มเราก็จะเป็นอาคอแดงครับผมคอแดงก็คือนี่ครับ เจ้าชบาครับผม อันนี้คือ
ค่อนข้างดุใช่ไหมคะ
อะไรนะ
ค่อนข้างดุใช่ไหมคะ
อ๋อสุดยอดครับผม สุดยอดเรื่องเรื่องความดุครับผม
ว้าว
ก็ก็ดูอาการเขาครับ โอ้แปรงฟันบ้างหรือเปล่าเนี่ย อันนี้จะเป็น
นี่นี่ นี่พี่ก็ให้ให้อาหารเขาเป็นประจำใช่ไหมคะแต่ทำไมเขายังดุใส่เราอะ
ก็ชบาครับผมตอนที่เอามาเด็กๆเนาะก็อยู่ที่ประมาณปีกว่าครับผม นึกว่าเป็นสายคอน้ำเงินครับผมทีแรกมาก็ติมติมเนี่ยครับในการเดินในการกินอาหาร แต่พอระยะหนึ่งที่เป็นวัยที่เขาได้ผสมพันธุ์นะครับผมก็คือรุ่นสามปีครับผมเขาก็จะมีอาการที่อ่าเขาเรียกว่าแตกต่างเนาะเขาเรียกว่าแตกเนื้อหนุ่มครับผมก็มีอาการหวงตัวเมียหวงตัวเมียเพื่อที่ไม่อยากให้เราเข้าไปใกล้ครับผมแล้วก็การหวงก็มีหลายอย่างครับ อันนี้ก็คือหวงอยากกินหาอาหารทั้งหวงให้คนครับผม มันหวงหลายอย่างเลยครับผมนี่ครับ ถ้าอาการดุก็คือหนึ่งเขาจะเตะ แต่อันดับแรกก็คือจิกหัวไว้ก่อนครับผม พี่ชบาเขาชอบจิกหัวครับ ดูดูนะครับ นั่นนั่นไงเป็นไงครับเป็นไง
อ้โห
อันนี้นี่ครับเขาชอบจิกหัวครับ การเข้าหานกกระจอกเทศต้องระวังนะครับ เพราะว่าหนึ่งเขาจะสับประกอบก่อน พอสับปุ๊บแล้วก็รอบสองก็คือเขาจะเตะครับ ผมต้องระวังขาสังเกตดูขาครับ อาจจะลองให้เขาจิกครับ ถ้าเราเข้าไปใกล้ๆแบบที่ว่าเราเราเผลอนะครับ ผม เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเผลอปุ๊บเขาก็จะจะจิกครับ แต่แต่แต่ตอนนี้สั่งไม่ได้ <laughs> เพราะว่าเขาตกใจหมวกด้วยครับ เวลาจิกไปแล้วหมวกมันหลุดไปเขาก็นึกว่ามีอะไรที่จะไปทำร้ายเขานะครับ เขาก็ระวังตัวด้วยนะครับ ผม
โอ้โห
สายพันธุ์ของผมก็จะดูนิดนึงครับ แต่ว่า เรื่องความสูงเรื่องตัวใหญ่ก็อย่างนี้เลยครับ เพราะว่ามันเป็นคอแดงครับ ผมต้องบอกด้วยว่าสายพันธุ์ของผมคือคอแดง อันนี้คือพ่อพันธุ์ตัวโปรดของผมเลยนะครับ ผมตัวนี้มีคนเคยมาให้ราคาแล้วนะครับ ก็เกือบ เกือบสองแสนครับ แต่ว่าเรายังไม่ขายครับ เพราะว่าเราสามารถฟักลูกเขาปีหนึ่งก็ อ่าอยู่ที่ประมาณ น่าจะประมาณห้าสิบขึ้นอืมห้าสิบขึ้น แต่ว่าเฉพาะหนึ่งแม่นะครับ ถ้าสองแม่ก็อยู่บวกไปเลยครับ ก็สองแม่ก็อยู่ที่ประมาณร้อยก็นอกนั้นก็เป็นการการที่ว่าเราจะฟักได้กี่ตัวแล้วขายได้กี่ตัวครับ แต่ไม่เคยขาดร้อยหรอกครับ แต่ละปีครับ
อ
อืมอืยู่ที่ฟาร์มเราก็ขายตัวละแปดพันนะครับ
ม
ตอนนี้ของคอแดงครับ ผมเรายังขายอยู่ที่แปดพันแต่ปีหน้าคงไม่ได้ราคานี้แล้วเด้อผม
โอ้โห เป็นที่ต้องการใช่ไหมคะพี่
โอ้โหครับ คอแดงทำไมเขาถึงชอบครับ ผมหนึ่งตัวใหญ่สอง สองอะไร <laughs> ตัวใหญ่ดูเนาะเพราะว่าเอาเอาง่ายๆก็คือในการทำนกขุนในการทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยมันดีครับผมคอแดงดียังไงก็หนึ่งตัวเขาใหญ่ครับผมน้ำหนักนกกระจอกเทศสายพันธุ์คอแดงก็อยู่ที่
อือฮึ
ประมาณถ้าตัวผู้นะครับต้องมีร้อยห้าสิบถึงร้อยหกสิบครับผมแต่ถ้าเป็นตัวเมียก็ดูครับตัวละตัวดูดูตัวเมียครับผมถ่าย
อือฮึ
ถ่ายตัวเมียก็ตัวเมียไม่ใช่ย่อยนะครับตัวเมียก็ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบกิโลครับอันนี้ก็เป็นสายคอแดงนะครับที่ผมเพิ่งได้มาครับผมนี่
อือฮึ
นี่เป็นสายคอแดงครับผมดูครับคอเขาครับผม แต่ว่าตัว ตัวเมียทำไมไม่คอคอไม่สีแดงนะครับผมตัวเมียจะคอไม่สีแดงครับ
ค่ะ
แต่ตัวผู้คอสีแดงแล้วคอสีแดงเป็นช่วงอ่าเวลาผสมพันธุ์
ค่ะ
ช่วงเวลาผสมพันธุ์ในรอบปีที่เขาอยากผสมพันธุ์รอบปีของเราบางคนเขาอาจจะถามว่าเออนกกระจอกเทศผสมพันธุ์ช่วงไหนครับพี่อ่าอันนี้ก็ให้ความรู้นะครับผมนกกระจอกเทศจะเริ่มผสมพันธุ์ตั้งแต่เดือนตุลาขึ้นไปครับผม ตุลาขึ้นไปก็
อืม
ก็คือเอาง่ายๆก็คือหมดฝนครับของของปลายปีนะ
ค่ะ
กันยาตุลาก็คือนี่เขาจะเริ่มเริ่มผสมพันธุ์ลมหนาวเปลี่ยนทิศทางนะครับผมลมหนาวทางเหนือมาเขานกก็จะเป็นสัตว์ครับผมส่วนมากก็จะประมาณนี้ครับเขาก็จะเริ่มให้ผลผลิตไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงเดือนหก
อือฮึ
เลยเมษาไปเดือนหกก็ไข่ก็จะเริ่มบางลงบางลงนะครับผมพอหน้าฝนแต่บางตัวก็จะหยุดไข่ไปเลยบางตัวก็จะมีไข่บ้างปะปลายเลยครับผมคือแต่แต่จะไข่ไม่ดีเท่ากับอ่าช่วงตุลาพฤศจิกาธันวาครับช่วงสามเดือนนี้จะเป็นช่วงอาการที่นกไข่ดีมากเลยนะครับผม
อ๋อโอเค
ได้ อันนี้พ่อพันธุ์ของเราถ้าใครอยากได้ก็ก็ต้องยอมรับหน่อยนะครับว่าเขาดุครับผมขนาดกินอาหารยังแบบขู่ตลอดเลยครับผม
ค่ะ
<laughs> ดูดูการขู่เขาครับไม่ไม่ขู่ธรรมดานะครับถ้าเข้าไปใกล้เตะเลยนะครับผมต้องระวังนะครับ อ่านกกระจอกเทศเวลาเตะเนี่ยเตะเข้าส่วนมากจะเข้าตรงดูกส่วงนี่ครับผมนี่ดูกดูกส่วงตรงนี้แหละ
อือฮึ
เตะเข้าไปเนี่ยโอ้โห นับ เย็บก็โอ้โหต้องต้องระวังนะครับผมต้องระวังในการเลี้ยงนกกระจอกเทศสายพันธุ์ที่ดีครับผมตัวเมียจะเป็นคอคอสีออกเทาๆนะครับผมแต่ไม่ใช่คอแดงนะครับเอ้ยไม่ใช่แต่เป็นคอแดงพูดผิดแต่เป็นคอแดงแต่ว่าคอเขาจะไม่แดงเหมือนตัวผู้นะครับผมคอจะไม่แดงเหมือนตัวผู้
หมายถึงว่าพันธุ์
ใช่
สายพันธุ์คอแดงเนี่ยค่ะสำหรับตัวเมียก็คือจะมีผิวออกจะเป็นสีนวลนวลใช่ไหมคะสังเกตได้ถ้าเกิดว่าแยกกับพันธุ์อื่น
ครับ ใช่สีนวลก็สังเกตก็คือคือ คือตรงนี้นะครับน่องเขาแต่ว่าตัวเนี้ยถ้าตัวเมียเป็นเป็นสัตว์คือเขาเขาปีกเขาจะตกครับผมอืมก็เลยจะมองไม่เห็นน่องนะครับผมถ้าน่องเขาก็คือตรงนี้นะครับ ภาษาอีสานเขาเอิ้นว่าขาต่อยครับผมขาต่อยตรงนี้ครับผมมันจะเป็นขาสีขาวครีมครับผม
อือฮึ
สีขาวครีมแต่ถ้าเป็นคอน้ำเงินมันจะเป็นสีน้ำเงินปนปนออกขาวๆปนน้ำเงินไปเลยนะครับถ้าคอคอคอน้ำเงินก็จะเป็นสีน้ำเงินไปเลยแต่ตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์คอแดงครับตัวนี้ก็คอแดงที่ได้มาใหม่ครับตัวนี้โอ้หน้าใหญ่มากครับผมดูสังเกตง่ายๆนะครับคอแดงคอน้ำเงินคอดำครับผมคอคอดำก็คือตัวป้อมๆเนาะตัวป้อม อ่าคอประสั้นๆประมาณนี้คอจะไม่สูงครับน้ำหนักเอ้ยความสูงของเอวอยู่ประมาณนี้ครับผม
ค่ะ ค่ะ แล้วที่ฟาร์มเรามีไหมคะ
อ่าเรามีคอดำให้ดูอยู่ใช่ไหม
ที่ฟาร์มนี้มีอยู่ใช่ไหมคะ
มีมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งแล้วเราจะพาไปดูคอดำนะจะได้ให้อ่า
โอเค โอเคค่ะ ให้เห็นความแตกต่างนะคะ
เพื่อนๆใช่ให้เห็นความแตกต่างก็คือดูดูก่อนครับว่าสายพันธุ์คอแดงที่ผมมีครับดูดูช่วงตัวเขาครับดูช่วงคอครับโอ้โหยาวขนาดนี้ดูขาทีนี้ขานี่โอ้โหไม่ต้องห่วงครับช่วงตัวจะยาวอย่างนี้เลยนะครับจากคอไปจนถึงหางเนี่ยปู๊บ
อือฮึ
แล้วก็สีขนนะครับสีขนของคอแดงน่ะเขาจะไม่เป็นมันจะเป็นสีสียังไงน่ะแบบนี้มันคือมันเหมือนเขาเนาะดูแล้วเนาะ
คอสีจะออกถ้าถ้าเทียบกับอีกตัวเมียอีกคู่หนึ่งก็จะเป็น
มันจะออกขาวๆน่ะ อืม
เอ่อสีเขาจะออกเป็นออกสีเทาอ่อน
ใช่เทาเทาออกขาวๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ยังมีขาวปนไปเลยอ่ะก็คือแบบมันแปลกมากเลยน่ะใช่
เป็นสีเทา โดยปกติถ้า ปกติคือตัวผู้จะออกเป็นสีดำเข้มไปเลยใช่ไหมคะสำหรับขนเขา
อืม ใช่ตัวผู้ดำเข้ม
ส่วนตัวเมียก็คือจะหมายถึงว่าสีจะออกเป็นสีน้ำตาลเนาะโดยปกติแต่ว่า
ดำเข้ม ใช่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 
ตัวเมียของพันธุ์คอแดงนี้มันจะออกเป็นสีเทาค่อนข้างอ่อน
ตัวเมียคอแดงน่ะมันจะเป็นสี อืมใช่เป็นเทาอ่อนๆน้ำตาลเนี่ยครับผมแต่ถ้าเป็นคอน้ำเงินมันก็จะเป็นเทาแต่ว่าเป็นเข้มๆออกออกดำไปเลยเนาะเนาะดูสังเกตใช่แต่ว่าถ้าเป็นคอแดงเออ
เป็นน้ำตาลเทาอ่อนนะ ใช่ค่ะ ค่ะ ลองเทียบกันดูนะคะสำหรับสองตัวนี้ของตัวเมียค่ะ
เทียบกันดูสองตัวไม่เหมือนกันนะครับผมไม่เหมือนกันนะครับผมดูช่วงหน้าอกเขาครับผม
ค่ะ
ดูครับดูหน้าอกนี่ไม่ใช่เล็กเลยนะครับโอ้โหหน้าหน้าป้านด้านหน้าโอ้โหใหญ่มากครับผม
ถ้าสังเกตดีๆนะคะตรงช่วงคอคอของตัวเมียทั้งสองตัวจะมีความแตกต่างกันค่ะ
อืม ใช่ ใช่ครับผม
ตัวอีกตัวหนึ่งก็จะค่อนข้างออกเป็นสีเข้มๆออกน้ำเงินน้ำเงินนะคะ
อืม
นี่ตัวตัวนี้คือพันธุ์คอน้ำเงินใช่ไหมคะ
ครับ
ตัวเมียตัวนี้
ใช่ ตัวนี้คอน้ำเงิน
อ๋อโอเคงั้นแปลว่าเข้าใจถูกต้องส่วนตัวฝั่งนี้ก็คือคอเขาจะออกเป็นสีเทาเทานวลนวลออกขาวๆก็จะคือเป็นตัวเมียของพันธุ์คอแดงใช่ไหมคะ
นี่แต่ตัวนี้คอแดง ใช่ นี่คอแดงนี่คอแดง ใช่ ใช่ อ่ามันมี อืมมันมีข้อแตกต่างดูดูเลยนะคอน้ำเงินตัวเมียตัวนั้นอันนี้คอน้ำเงินคอแดงอันนี้จะเป็นคอแดงครับดูที่กระบาเขาสังเกตที่คอครับผม
อือฮึ ค่ะ ค่ะคอค่อนข้างแดงมาก
<laughs>
<laughs> เล่นงานแล้วเล่นงานเจ้าของฟาร์มเหรอคะ
อีกแล้ว
<laughs> โอเคอันนี้เราก็เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าความแตกต่างของ
อืม
ของตัวเมียของพันธุ์คอ
อืม
น้ำเงินกับคอแดงแล้วเดี๋ยว
ใช่ ใช่
พี่จะพาไปดูอีกตัวหนึ่งก็คือคอดำใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ใช่
ซึ่งจะเห็นได้เลยว่าเดี๋ยวมีจะมีความแตกต่างนะคะเดี๋ยวตามพี่เขาไปดูกันค่ะ
อืม ใช่ ครับผมอันนี้ก็จะเป็นคอน้ำเงินกับคอแดงอันนี้พ่อชบาคอแดงอันนั้นก็ได้แม่พันธุ์มาใหม่นะครับผมก็จะเป็นแม่พันธุ์คอแดงเลยอันนี้เรามาดูคอคอดำนะทีนี้เราจะพามาดูคอดำครับผมอันนี้ครับผมอ่ะดูคอดำครับผมดูครับ
อ๋อช่วงช่วงตัวช่วงตัวค่อนข้างสั้นแล้วก็เตี้ยเตี้ยด้วยจริง
คอสั้นๆใช่ คอดำจะเป็นสายพันธุ์ที่เชื่อง
ๆค่ะ
อืมคอดำเป็นสายพันธุ์ที่เชื่องมากเลยสำหรับใครที่อยากเลี้ยงเลี้ยงประมาณว่าเลี้ยงโชว์เนาะ
ค่ะ
เลี้ยงโชว์ไม่ได้เลี้ยงทำเนื้ออย่างนี้นะดูครับตัวเขาเล็กนิดเดียวครับผมนี่เชื่องเชื่องเลยอันนี้เข้ามาได้ครับผม ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอา เขาก็อาจจะตกใจนิดนึงครับถามว่าเชื่องไหมเชื่องครับผม นี่ครับอันนี้คือลักษณะ เขาจะตัวเล็กนิดเดียวครับไม่ได้ว่าตัวใหญ่เลยนะครับผมคอดำ
เดี๋ยวพี่คุณพี่พี่เข้าไปยืนข้างๆเขาจะได้รู้ว่าช่วงตัวเขา
ครับ นี่ครับความสูงของเขา
ความสูงเขาแค่นี้เองจริง
อ่ะ ใช่อันนี้อันนี้ผมสูงร้อยเจ็ดสิบครับผมแต่นกก็อยู่ที่ประมาณ ไม่ไม่ได้สูงเนาะดู
ๆเจ็ดสิบเซนได้ค่ะช่วง
ใช่
ถึงหลัง
ไม่สูงนี่คอดำสังเกตง่ายๆเลยครับตัวป้อมๆครับผมนี่ขนาดช่วงตัวก็จะป้อมๆอย่างนี้นะ ถ้าเป็นคอน้ำเงินกับคอแดงโอ้ช่วงตัวยาวยิ่งเป็นตัวเมียกับตัวผู้ใหญ่นะนู่นอย่างนี้เลยอ่าคอแดงมาโชว์เลยนี่นี่เห็นไหมดูครับดูคนละไซส์เลย
ค่ะ
<laughs> คนละไซส์เลยดูครับอันนี้คอนี่ยาวขนาดนี้เลยครับความยาว
ค่ะ
แต่พวกนี้จะคอสั้นครับเพราะว่าเขาเป็นสายพันธุ์คอดำครับตัวเล็กครับผมแต่เขาขึ้นชื่อเรื่องไข่ดก
อ๋อโอเคค่ะ
ใช่เขาจะให้เขาจะให้ไข่ดกครับผมวันนี้เราจะพาไปเก็บไข่
อ๋อวันนี้มีไข่นะคะ
คอแดงด้วย ใช่วันนี้มีไข่ด้วยครับผม
นั่นไงค่ะเห็นเห็นอยู่ค่ะอยู่ในหลุม
เห็นไหมเออนั่นแหละ
ไกลๆนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ผู้ชายเขาจะพาเข้าไปเก็บด้วย
วันนี้ ใช่วันนี้เป็นคอแดงไข่ครับคอแดงสายพันธุ์อ่า
แล้ว
ของแม่แม่เขาไข่แล้วที่ที่เราได้มาใหม่ทีนี้ผสมกับพ่อพันธุ์ชบาเรียบร้อยแล้วทีนี้เราจะเป็นขาสายคอแดงเลือดร้อยแล้วครับผมนี่ใบนี้แหละ ที่จะได้แล้วนะครับผม อ่าเดี๋ยวปิดไว้ก่อนเดี๋ยวน้องเข้ามา
เห็นไหมคะ ไข่อยู่ไกลๆตรงนู้น เขาห่วงพื้นที่อะ <laughs> มาขวางอยู่เราจะไปเก็บได้ไหมคะ
หวงหวง พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์ต้องเข้าไปฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ตามมาเลยครับตามมาเลย
โอ้ โอเค อ๋อเราต้องมีวิธีในการเก็บนะคะไข่
อันนี้จะเป็น อันนี้คือหญ้าที่สำหรับเราเลี้ยงนกกระจอกเทศนะครับผมเรามีเครื่องสับเราสามารถปลูกหญ้าเนเปียได้เลย ปลูกหญ้าเนเปียไว้อ่าไว้บดอาหารผสมรำผสมหัวอาหารผสมข้าวโพดเม็ดตรงเม็ดแตกข้าวโพดเป็นเม็ดก็สามารถทำได้เลยนะครับผม อ่าตอนนี้เรามาอยู่ตรงประตูอีกทางหนึ่งที่เราเตรียมไว้นะครับผมเพราะว่า ในการเลี้ยงนกกระจอกเทศสายพันธุ์คอแดงผมแนะนำให้มีสองประตูถึงสามประตูนะครับผมให้เป็นประตูด้านหน้าประตูด้านข้างหรือว่าประตูด้านหลังครับผมเพื่อที่ว่าเวลานกเขาไปอยู่ฝั่งนู้นเราก็จะไปแอบอยู่ฝั่งหนึ่งได้นะครับผมแต่ในกรณีนี้เราเราขั้นไว้เป็นล็อกเป็นล็อกเพื่อที่จะ ทำการเก็บไข่เขาครับเดี๋ยวผมจะล่อเขาไปฝั่งนู้นเพื่อที่จะปิดประตูฝั่งนี้ก่อนนะครับเราจะได้เข้าไปด้านในนะครับผม
ต้องมีวิธีนะคะ กลยุทธ์ ในการ เก็บก็ไม่ใช่เรื่องง่ายโอ้โหค่อนข้างดุค่ะเพราะชบานี่ดุจริงๆ
เออ
ต้องระวังตัวเพิ่ม
ชบา พ่อขอเจ็บหน่อย เข้ามา
มาก มาก
<laughs> เรียบร้อย อันนี้เราจะปิดประตูด้านในแล้วเราก็จะไปล็อกเชือกไว้อีกทีหนึ่งครับ ตอนนี้เขาก็เข้ามาไม่ได้แล้วครับผม ทีนี้เราก็จะเข้าไปได้เลย มาเลย ตากล้อง นี่เราก็ทำเป็นประตูอีกชั้นหนึ่งเพื่อที่จะเซฟตัวเราเองนะครับผม การเลี้ยงนกกระจอกเทศสายพันธุ์คอแดงต้องระวังนิดหนึ่งนะครับผม ดูครับ ดูขนาดตัวเขาครับผม สองเมตรเจ็ดสิบ พ่อพันธุ์ของเราสองเมตรเจ็ดสิบนะครับผม น้ำหนักร้อยหกสิบกิโลได้ครับผม เหนียวมากครับผม นี่กำลังจะนั่งล่ำล่ำโอเค ได้โอกาสล่ำอาถ่ายอ่ะ
ลำโชว์เลยนะคะ
ใช่ อันนี้เป็นการลำโชว์ครับผม
เป็นลักษณะของพ่อพันธุ์ที่อยู่ในช่วงติดสัตว์ใช่ไหมคะ
อ่าอ่าใช่ใช่
เขาจะลำโชว์ตัวเมียแล้วก็เพื่อที่จะดึงดูดความสนใจให้ตัวเมียยินยอมให้เขานะคะ
ใช่
สูงมาก พี่ชบาสูงมากจริงๆค่ะ
โอ้ไม่ต้องห่วงครับ สายพันธุ์คอแดง ใครได้สายพันธุ์ของเราที่ขายไปเมื่อปีที่แล้วเนาะโอ้โหโชคดีมากเลยนกเจ็ดเดือนมีตัวตัวสองเมตรอ่ะสองเมตรยี่สิบอ่ะหกเดือนเจ็ดเดือนสองเมตรยี่สิบน้ำหนักเก้าสิบกิโลได้อ่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไข่กันนะคะ เราจะเก็บไข่กัน ต้องใช้วิธีการเก็บด้วยการใช้ตะข่าย
ขอตะข่าย
ใช้ตะข่ายนะคะ
เพราะว่าเราเข้าไปเสี่ยงไม่ได้นะครับ
ยื้อ ยื้อเข้าไปเก็บ อันตราย โอเค ช้อนมาได้แล้วค่ะ
อันนี้คือไข่คอแดงเลือดร้อยเลย
ว้าว
อืมใบนี้แหละ
ค่อนข้างใหญ่มากนะคะลูกนี้
ใช่ใบนี้ก็ไข่มันมันใหญ่ตามแม่เขาเพราะว่าแม่เขาก็ตัวใหญ่ด้วยไง
อือฮึ
อืมใบนี้น่าจะประมาณโล
นี่นะคะลักษณะของไข่นกกระจอกเทศนะคะ
โลสามโลสี่อ่ะโลขีดสี่ขีดได้อ่ะ
ค่ะ
ลูกนกออกมาน่าจะแข็งแรงสมบูรณ์มากเลย
ตัวน่าจะใหญ่มากนะคะ
ใช่
ค่ะ
เพราะว่าอ่าพ่อพันธุ์ของเราผสมแทบทุกวันเลยครับผมทั้งสองตัว แต่นี่เป็นไข่ของอ่าตัวแม่แม่คอแดงที่เราได้มาใหม่เลยนะครับผม
ค่ะ
อืม
โอเค
เดี๋ยวเราจะพาไปดูตู้ฟักด้วย อ่ะก็ถ่ายถ่าย ถ่ายไปเลย ตัว ตัวคอแดงที่เราโอ้ถ่ายถ่ายไปนู่นสิถ่ายไปนู่นดินู่นนู่นดูดูหำอันนั้นดูอวัยวะเพศของนกกระจอกเทศนะครับผมเวลาเขาขับถ่ายจะเป็นลักษณะนี้นะครับผม
โอ้
นี่ครับอ่าเท่าแขนเลยนะครับผม <laughs> ใหญ่มาก
พี่ชบาโชว์ของนะคะ
โอ้โหแดงแป๊ดเลยนะโอนวันนี้โอ้โห
ปากแดงเถือกมากเลยวันนี้
ดูดูวันนี้สายพันธุ์นี้โอ้โหใหญ่มากเลย ไอ ไอคอแดงของเราตัวที่เป็นตัวเมียที่เราซื้อมาใหม่ยังยังไม่ได้ตั้งชื่อเนาะ อืม
ค่ะ
เรายังไม่ได้ตั้งชื่อครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะตั้งชื่อให้เขาใหม่ครับผมแต่เขาก็คงอ่าเพราะว่าเจ้าของเก่าที่เราไปซื้อมาไม่มีชื่อเนาะ
ค่ะ
อืมเราก็เลยต้องต้องตั้งชื่อแหละแต่แม่เพลง
โดยปกติแล้วที่ฟาร์มเราก็ค่อนข้างจะต้องมีชื่อสำหรับตัวนกนะคะ
ใช่เราก็จะตั้งชื่อไว้หมดว่าเพิ่งได้มาใหม่กำลังเข้าคู่กันครับผม
โอเค
กำลังเข้าคู่กันโอ้ยเอามาก็เริ่มได้ไข่เลยก็โอเคเลยนะ
เยี่ยมค่ะ
ทีนี้เราก็จะทำสายเลือดคอแดงเลือดร้อยนะครับเริ่มตั้งแต่ใบนี้นะครับผมแม่ใหม่ที่ได้มานะครับผม แต่ส่วนแม่นั้นก็เป็นแม่เพลงเหมือนเดิมยังอยู่เหมือนเดิมแม่เพลงยังยังไม่ได้จำหน่ายออกนะครับผมแต่แม่มะยมเราเอาไปเก็บไปฝั่งนู้นครับผมแม่มะยมเราเอาไปเป็นสายพันธุ์คอน้ำเงินเอาไปบีดบีดคอน้ำเงินอีกทีนึงแต่ทีนี้เราไปเจอคอแดงมาครับผมตัวนี้ก็เลยเอามาทำเป็นสายคอแดงครับผมโอ้โห ก็ก็ภูมิใจกับราคาด้วยนะครับผมในการลงทุนครั้งนี้ครับผม
โอเค หมายความว่า เอ่อ ถ้าเกิดวันนี้เราได้เป็นคอแดง คอ คอแดงเกือบ ก็ถือว่าร้อยอะเนาะ เกือบร้อยแล้วแหละนะคะ
ก็เลือดร้อยน่ะ
โอเคก็
อืมใช่
ไม่เปิดจองใช่ไหมคะ
อ๋อก็ก็ตอนนี้ลองลองฟักดูก่อนว่าว่าพ่อพันธุ์เรากับแม่พันธุ์ที่มาใหม่น่ะเขาเข้ากันได้ไหมเวลาผสมพันธุ์แล้วก็ต้องรอดูลูกเขาครับผมถ้าลูกเขาออกมาดีเชื้อแข็งแรงแล้วก็ไข่ดีไข่ปกติแล้วก็ใบใหญ่อย่างนี้แล้วก็ ลูกออกมาสมบูรณ์ไม่พิกงพิการเราก็สามารถจำหน่ายได้แต่เลือดร้อยเนี่ยผมยังไม่เปิดจำหน่ายนะครับผมเลือดร้อยยังไม่เปิดจำหน่ายเราจะเปิดจำหน่ายที่เลือดผสมก่อนนะครับผมตอนนี้ เพราะว่าตั้งแต่ใบนี้ก็จะเป็นเลือดร้อยเราก็จะให้สมาชิกอ่าเพื่อนเพื่อนเกษตรกรที่ชอบแนวบูครับผมอันนี้ผมบอกว่าแนวบูนะครับผมถ้าจะเอาแนวนิ่งๆต้องเป็นคอดำนะครับผมแต่ถ้าเป็นบูต้องแบบนี้นะครับผม จะบ้า จะบ้าจะบ้า จะบ้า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  มานี่มา จะบ้า <laughs> ดูครับ <laughs> ดูความสูงเขาครับผม นั่งลำเลย นั่งลำ เป็นไงครับสั่งได้ <laughs> อ้าวออกไปสิจะปิดประตูก่อนเดี๋ยวจะพาไปดูตู้ฟักเรา
งั้นก็เดี๋ยว อี พี นี้ก็จบแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเรื่องของตู้ค่อยค่อยฟังเราค่อยมาทำอีก
อ่าใช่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 
อี พี หนึ่งให้ต่อเนื่องกันดูอีกทีหนึ่งนะคะ
อ่า
งั้นเจ
โอเค
ที Farm
ก็เดี๋ยวถ้ายังไงถ้าเราจะเปิดอ่า มัดจำเปิดจองลูกพ่อชบาที่เป็นสายพันธุ์เลือดร้อยก็น่าจะเป็นอ่าเดือนนี้กุมภา มีนา มีนาเกือบเมษานะ จะเปิดเป็นเป็นเลือดร้อย เราจะคัดเฉพาะ พ่อพ่อพันธุ์ชบากับแม่พันธุ์ที่เราได้มาใหม่ครับ ที่เป็นลูกไข่ออกมาของแม่ใหม่นะครับผม แต่ถ้าเป็นของแม่เพลงตัวสีดำน่ะ ก็ยังเป็น ลูกพ่อชบาเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะผสมคอน้ำเงิน แต่ถ้าเป็น แม่พันธุ์ใหม่ที่ได้มา แล้วก็ผสมกับพ่อชบาก็คือจะเป็นเลือดร้อยเราเราจะให้เป็นเลือดร้อยนะครับแต่ราคาเราก็คง <laughs> ให้เกษตรกรจับต้องได้ เราก็คงไม่ได้ขายราคาแพงครับ ผมก็ให้เกษตรกรไป ไว้ทำพันธุ์ต่อครับ ผมก็อาจจะเป็นราคาพอๆกันเองนิดนึงนะครับ ผมโอเคสำหรับ อี พี นี้ก็ไว้รอชม อี พี สอง ก็คือเกี่ยวกับตู้ฟักเนาะโอเคครับ สวัสดีครับผม